แล้วตอนนั้นคือเรารู้สึกจริง ๆ แต่แค่
จะหลงเหลืออยู่บ้างไหม
พอเราคุยกันแล้วรู้สึกว่ามันไม่สามารถเป็นในทิศทางนั้นได้แล้วก็แค่
ความรู้สึกดีๆ
move on ไปแบบออกมาจะไปดึงดันให้เขามารักมันก็ไม่ได้จะไปดึงดันให้เขามารักมันก็ไม่ได้
กับคนคนนี้ยังมีบ้างไหม ถ้าเธอไม่รู้สึกฉันพร้อมจะเดินจากไปทำไมมีความสุขกับฉันมันคง ไม่ใช่ฉันเชื่อความรู้สึกมันสำคัญกว่าสิ่งใดไม่เป็นไรเลยฉันเข้าใจ เข้าใจเธอทั้งนั้น ถ้าเธอไม่รู้สึกฉันพร้อมจะเดินจากไปเธอไม่มีความสุขอยู่กับฉันก็คง ไม่ใช่ฉันเชื่อความรู้สึกมันสำคัญกว่าสิ่งใดไม่เป็นไรเลยฉันเข้าใจ
ตัวในตอนที่สายไปแล้วว่า เราอะชอบเขาอะไรอย่างนี้
เข้าใจเธอทั้งนั้นแต่ถ้าเธอยังรู้สึกมาเริ่มกันใหม่อีกสักครั้งเพราะฉันมีความสุขเสมอแค่เธอยืนข้างๆฉันจะให้ทุกสิ่งเพื่อรักเราเป็นอย่างวันนั้นแม้สักเล็กน้อยโปรดบอกฉัน ว่าเธอยังรู้สึก
คู่หนูมีความรู้สึกให้กันจริง ๆ ที่คนนอกเขารับรู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเลยกลายเป็นว่าคนก็เลยแบบว่าเฮ้ยเดี๋ยวก็ต้องมีสักวันที่แบบ
กลับมาคืนดีอย่างนี้
กลับมาคืนดีกันอะไรอย่างเงี้ยแต่คือเราก็ไม่รู้ความรู้สึกในอนาคตแต่ถ้าณตอนนี้คือเป็น
ขอแค่เธอยังรู้สึก
partner ที่ทำงาน
เพราะฉันไม่เคยไม่รู้สึก